ตู้ประกอบตู้แบบในกล่องครับ ซื้อกล่องมาแล้วแถมตู้ก็จะมี มีโจทย์ครับ โจทย์คือกระดาษให้ลักษณะมาแบบเนี้ย ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดขั้นตอนครับ ให้เขาเริ่มประกอบดู เนาะตอนนี้ ประกอบได้แล้วแหละครึ่งนึงครับ เดี๋ยว กำลังหาวิธีครับคนละฝั่งครับ <laughs> ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับฝั่งละคนเลยครับ ดูวิธีการคิดและก็การปฏิปต่อของพวกเขาจะเป็นยังไง ก็เป็นเป็นจิ๊กซอว์ครับจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ครับทำตามโจทย์เลย
เยี่ยม